สวัสดีค่ะ เรียนอาจารย์และคณะกรรมการ กลุ่มของดิฉันจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง ดี ไอ วาย Mobile กะลามะพร้าว โดยมีสมาชิกในกลุ่มจำนวน หก คนประกอบไปด้วย
ที่มาและความสำคัญ มะพร้าวเป็นสิ่งที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น กะลามะพร้าวนั้นสามารถมาทำประโยชน์ได้หลายอย่าง ผลอ่อนนั้นสามารถนำมารับประทานได้ และเนื้อแก่ของมะพร้าวนั้นสามารถนำไปปรุงอาหารและไปทำขนมได้ และยังสามารถใช้สกัดเป็นน้ำมันได้ มีทั้งน้ำมันมะพร้าวบำรุงผม และน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นสำหรับรับประทาน ช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักได้ดี เปลือกนั้นสามารถนำเส้นใยนั้นไปทำเป็นเชือกได้ ซึ่งเราสามารถนำกะลามะพร้าวไป ดี ไอ วาย ให้เป็นของใช้และของตกแต่งภายในบ้านได้ ซึ่งกะลามะพร้าวเมื่อนำไปขัดเงาแล้วจะมีความสวยงามมาก นำไปตกแต่งจะสวยงามแก่ผู้พบเห็น ทางกลุ่มของดิฉันจึงได้คิดทำโครงงาน ดี ไอ วาย กะลามะพร้าว สำหรับวิธีการดำเนินงาน ขอเชิญนางสาวสิริประภาโคตรโยธามานำเสนอในลำดับขั้นตอนต่อไปค่ะ วัสดุที่ใช้ในการทำนะคะ มีมะพร้าว เลื่อย มีด สว่าน กระดาษทราย กรรไกร แลกเกอร์ หญ้าเทียม ดอกไม้จริง ดอกไม้ปลอม เชือกไหมพรม ขั้นตอนในการทำ ให้นำมะพร้าวมาปอกเปลือก โดยการใช้มีดปอกเปลือกออกให้หมด จากนั้นนะคะ ให้ใช้เลื่อยนั้นนำมาเลื่อยแบ่งครึ่งมะพร้าวให้ออกมาเป็นแบบนี้ แล้วจากนั้นใช้สว่านเจาะรูทั้งสามด้านของมะพร้าวให้เป็นสามด้านอย่างนี้นะคะ และจากนั้นให้ทาแลกเกอร์เคลือบเงา ขั้นตอนต่อไปให้ใช้เชือกไหมพรมร้อยรูทั้งสามด้านของกะลาเลยค่ะ จากนั้นมัดปมด้านล่างนะคะ และก็ร้อยกะลาอันต่อไปได้เลย ให้เป็นสามอันตามที่ต้องการ แล้วเว้นระยะตามที่ต้องการได้เลย ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการตกแต่งนะคะ เราสามารถใช้ต้นไม้จริงนี้ ไปวางลงในกะลาได้เลย จะได้ออกมาเป็นชิ้นงานที่เป็นดอกไม้จริงนะคะ ส่วนดอกไม้ปลอมนั้น เราจะใช้หญ้าเทียมนะคะนำดอกไม้ไปปัก ทางด้านหลังนี้จะคือชิ้นงานที่เสร็จแล้วนะคะ เป็น ดี ไอ วาย กะลามะพร้าวจากต้นไม้จริง แล้วก็ ดี ไอ วาย กะลามะพร้าวจากดอกไม้ปลอม เราสามารถนำมาตกแต่งด้วยอะไรก็ได้ตามใจชอบเลยนะคะ เป็น ดี ไอ วาย ค่ะ นี่จะเป็นงานจริงนะคะ อันนี้คือเสร็จแล้วจะเป็นส่วนของดอกไม้ปลอมค่ะ ส่วนทางนี้จะเป็นส่วนของต้นไม้จริงนะคะ เราสามารถนำต้นไม้เล็กๆน้อยๆมาตกแต่งได้เลยค่ะ ชิ้นงานออกมาจะประมาณนี้ค่ะ
ประโยชน์ที่ได้รับจากโครงงานเรื่อง ดี ไอ วาย Mobile กะลามะพร้าวนะคะ โมบายกะลามะพร้าวสามารถนำไปจำหน่าย และเสริมสร้างอาชีพให้แก่ตนเอง ครอบครัวหรือว่าในชุมชนที่ทุกคนอยู่ได้